ในโลกอันกว้างใหญ่แห่งประวัติศาสตร์ มีช่วงเวลาเพียงหยิบมือเท่านั้นที่มนุษย์สามารถสร้างภาวะแห่งความสงบสุขที่ยั่งยืนบนดินแดนอันไพศาลได้ หากเราลองจินตนาการถึงอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ที่แผ่ขยายจากแผ่นดินบริเตนที่ชื้นแฉะ ไปจนถึงทะเลทรายร้อนระอุแห่งอียิปต์ จากชายฝั่งแอตแลนติกจรดแม่น้ำยูเฟรติส อาณาจักรที่เคยเต็มไปด้วยเสียงกึกก้องของสงครามกลางเมือง การปะทะกันของกองทัพ และการลอบสังหารทางการเมือง บัดนี้เสียงเหล่านั้นได้เงียบสงบลงแล้ว ลองฟังดูสิครับ สิ่งที่เราได้ยินคือเสียงของการตอกลิ่ม การสกัดหินอ่อน เสียงคนงานที่กำลังสร้างถนนสายใหม่ที่เรียบตรงดุจไม้บรรทัด เสียงเกือกม้าที่บรรทุกสินค้าข้ามพรมแดนที่เคยเป็นแนวรบ และเสียงของกษัตริย์และชนชั้นสูงจากชนเผ่าที่ถูกพิชิต ที่กำลังเรียนรู้ภาษาละติน เพื่อเข้าร่วมในระบบการบริหารของเจ้าผู้ปกครอง นี่คือเสียงของ Pax Romana สันติภาพโรมัน มันไม่ใช่เพียงแค่คำศัพท์ทางประวัติศาสตร์ แต่เป็นปรากฏการณ์ทางสังคม การเมือง และเศรษฐกิจ ที่แทบจะไม่มีใครเทียบเคียงได้ในโลกยุคโบราณ Pax Romana คือช่วงเวลา สองร้อยเจ็ด ปี นับตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาลไปจนถึงปีคริสตศักราชที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นยุคที่จักรวรรดิโรมันได้ก้าวข้ามความขัดแย้งภายใน และสร้างเสถียรภาพทางการเมืองที่ทรงประสิทธิภาพ จนก่อให้เกิดการเจริญรุ่งเรืองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจคือ สันติภาพนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความเมตตาหรือการบรรลุธรรมใด ๆ แต่มันถูกสถาปนาขึ้นด้วยอำนาจที่เด็ดขาดที่สุดในโลกยุคโบราณ และถูกรักษาไว้ด้วยคมดาบของกองทัพโรมันที่เชี่ยวชาญที่สุดในประวัติศาสตร์ หากต้องการทำความเข้าใจถึงความมหัศจรรย์ของ Pax Romana เราต้องย้อนกลับไปยังความวุ่นวายที่มาก่อนหน้า ในช่วงศตวรรษสุดท้ายของสาธารณรัฐโรมัน โรมถูกฉีกเป็นชิ้น ๆ ด้วยความทะเยอทะยานของแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ การต่อสู้ระหว่างมาริอุส ซุลลา ปอมเป ซีซ่า และมาร์กแอนโทนี ได้ทำให้เลือดหลั่งท่วมแผ่นดินโรมันหลายสิบปี สถาบันของสาธารณรัฐล้มเหลวโดยสิ้นเชิงในการควบคุมอำนาจทางการทหาร จุดสิ้นสุดที่แท้จริงของความโกลาหลนี้มาถึงหลังยุทธการอัคทิอุมในปี สามสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล เมื่อไกอุส ยูลิอุส ไกซา ออกตาเวียนุส ซีซ่า ออกตาเวียนุส หลานชายบุญธรรมของจูเลียสซีซ่า ได้เอาชนะกองทัพของมาร์กแอนโทนีและคลีโอพัตราได้อย่างเด็ดขาด ออกตาเวียนุสเดินทางกลับสู่กรุงโรมในฐานะผู้มีอำนาจแต่เพียงผู้เดียว ท่ามกลางความโล่งใจของประชาชนที่เหนื่อยหน่ายกับสงคราม แต่เขาก็ตระหนักดีว่าการประกาศตนเป็นกษัตริย์ หรือเผด็จการแบบจูเลียสซีซ่าจะนำมาซึ่งการลอบสังหารและการต่อต้านทันที ดังนั้นในปี ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาลเขาจึงดำเนินการในสิ่งที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่าการปฏิรูปที่ชาญฉลาดที่สุดในประวัติศาสตร์การเมือง ออกตาเวียนุสคืนอำนาจทั้งหมดให้แก่วุฒิสภาโรมันอย่างเป็นทางการ เขากล่าวว่าเขาได้ฟื้นฟูสาธารณรัฐขึ้นมาใหม่ แต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เขาสร้างขึ้นคือระบบที่เรียกว่า Principate วุฒิสภาที่ได้รับความโล่งใจมอบตำแหน่งอันทรงเกียรติและอำนาจที่แท้จริงให้เขาเกือบทั้งหมด พวกเขามอบสมญานามให้เขาว่า Augustus ซึ่งแปลว่าผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือผู้เป็นที่เคารพ เขากลายเป็น Princeps หรือพลเมืองอันดับหนึ่ง ภายใต้ฉากหน้าของสาธารณรัฐที่ถูกฟื้นฟู Augustus กุมอำนาจที่สำคัญที่สุด สาม ประการไว้ในมือ หนึ่ง Imperium Maius อำนาจสูงสุดเหนือผู้ว่าการมณฑลทั้งหมด ทำให้เขาสามารถบัญชาการกองทัพทั้งหมดของโรมันได้โดยตรง สอง Tribunicia Potestas อำนาจของคณะมนตรี ซึ่งทำให้เขาสามารถวีโต้กฎหมายใด ๆ และเป็นผู้พิทักษ์ประชาชน สาม กองกำลังทหารประจำการ เขาได้ลดจำนวนกองทัพจากกว่า หกสิบ กองพัน ลงเหลือประมาณ ยี่สิบแปด กองพัน แต่ทำให้มันกลายเป็นกองทัพอาชีพที่ได้รับค่าจ้างเป็นประจำ และจงรักภักดีต่อเขาโดยตรง ไม่ใช่ต่อวุฒิสภา Augustus เข้าใจดีว่าเสถียรภาพไม่ใช่แค่การชนะสงคราม แต่คือการจัดการความคาดหวังของประชาชน เขาเน้นการสร้างความมั่งคั่งให้แก่กรุงโรม ด้วยการบริหารการคลังอย่างมีประสิทธิภาพ จัดตั้งระบบขนส่งเสบียง โดยเฉพาะเมล็ดข้าวที่เชื่อถือได้ ซึ่งทำให้ชาวโรมันมีอาหารกินอย่างสม่ำเสมอ ในแง่ของโครงสร้างพื้นฐาน เขาภาคภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำ ข้าพบกรุงโรมที่สร้างด้วยอิฐ และข้าได้ทิ้งมันไว้ในรูปของหินอ่อน Pax Romana จึงถือกำเนิดขึ้นจากปรัชญาที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ความสงบจะเกิดขึ้นได้เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากความสงบ เมื่ออำนาจทั้งหมดถูกรวมศูนย์ไว้ที่บุคคลเดียวที่สามารถกำจัดภัยคุกคามภายในได้ทั้งหมด สันติภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมักเผชิญหน้ากับการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเสมอ นั่นคือการถ่ายโอนอำนาจหลังจากการตายของผู้ก่อตั้ง เมื่อ Augustus สิ้นพระชนม์ในปีคศ สิบสี่ จักรวรรดิที่เขาได้สร้างขึ้นใหม่ก็เผชิญกับช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนทันที ผู้เป็นบุตรบุญธรรมสืบอำนาจต่อจากเขา ทิเบริอุสเป็นนักบริหารที่เก่งกาจและระมัดระวังทางการเงิน เขาไม่ชอบการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในการสร้างสิ่งก่อสร้างใหญ่โต แต่เน้นการเก็บรักษาความมั่นคงทางการเงินของจักรวรรดิเอาไว้ อย่างไรก็ตาม ตลอดรัชสมัยของจักรพรรดิในสายตระกูลจูลิอุส คลอเดียน ซึ่งปกครองตั้งแต่ปีคศ สิบสี่ ถึงคศ หกสิบแปด แม้สันติภาพภายนอกจะยังคงอยู่ แต่เสถียรภาพภายในเริ่มสั่นคลอน จักรพรรดิบางองค์พิสูจน์ได้เห็นถึงความอันตรายที่แฝงอยู่ในระบบ Principate ที่ Augustus สร้างไว้ หากพลเมืองอันดับหนึ่งบ้าคลั่งหรือไร้ความสามารถ จักรวรรดิทั้งหมดก็จะตกอยู่ในอันตราย เราเห็นความบ้าคลั่งในยุคของคาลิกุลา และความเหี้ยมโหดของเนโร เนโรเป็นที่รู้จักจากการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย การกดขี่ข่มเหงผู้คนในวุฒิสภา และความเชื่อที่ว่าตนเองเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่กว่าผู้ปกครอง แม้ว่าความปั่นป่วนส่วนใหญ่ในยุคนี้จะอยู่ในรั้วของกรุงโรมเอง และไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความสงบสุขในมณฑลต่างๆ มากนัก แต่ความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิกับอำนาจทางทหาร โดยเฉพาะหน่วยองครักษ์พรีเทเรียน กลับทวีความตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ปี หกสิบแปด เนโรถูกประกาศให้เป็นศัตรูของรัฐ และถูกบังคับให้ปลิดชีพตนเอง การตายของเขาไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยในมณฑลที่อยู่ห่างไกลนัก แต่ในใจกลางอำนาจมันเปิดช่องว่างทางการเมืองที่อันตรายที่สุด ไม่มีทายาทที่ชัดเจน การสืบทอดอำนาจด้วยสายเลือดสิ้นสุดลง และอำนาจในการเลือกจักรพรรดิก็ตกไปอยู่ในมือของกองทัพเป็นครั้งแรกอย่างโจ่งแจ้ง ปี หกสิบเก้า จึงกลายเป็นที่รู้จักในประวัติศาสตร์ว่าเป็นปีแห่งจักรพรรดิสี่พระองค์ หนึ่ง กาลบา แม่ทัพชราจากสเปนที่ได้รับการสนับสนุนจากวุฒิสภา แต่ไม่เป็นที่พอใจขององครักษ์พรีเทเรียน สอง ออโต ผู้ที่ยุยงให้องครักษ์ลอบสังหารกาลบาและขึ้นเป็นจักรพรรดิแทน สาม วิเทลิอุส แม่ทัพที่ได้รับการประกาศให้เป็นจักรพรรดิโดยกองทัพโรมันในมณฑลเยอรมเนีย เยอรมนีในปัจจุบัน ซึ่งนำไปสู่การเดินทัพเข้าสู่โรมอย่างนองเลือด สันติภาพที่เคยปกคลุมจักรวรรดิมานานกว่า แปดสิบ ปีถูกฉีกกระชาก สงครามกลางเมืองกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างวุฒิสภากับเผด็จการ แต่มันคือการต่อสู้ระหว่างกองทัพโรมันด้วยกันเอง กองพันและกองพันที่เคยรักษาสันติภาพโรมัน กลับกลายเป็นผู้ทำลายมันเสียเอง กรุงโรมกลายเป็นสนามรบ ปล้นสะดม และความโกลาหลทางสังคมได้กลับมาเยือนอิตาลีอีกครั้ง ทำให้ชาวโรมันตระหนักว่า Pax Romana ไม่ใช่สิ่งที่ถาวร แต่เป็นสภาวะที่ต้องได้รับการปกป้องดูแลอย่างต่อเนื่อง วิเตลิอุสเข้ายึดอำนาจได้สำเร็จ แต่รัชสมัยของเขาก็อยู่ได้ไม่นานนัก ทางทิศตะวันออกที่มณฑลยูเดีย ซึ่งกำลังเผชิญกับการกบฏครั้งใหญ่ของชาวยิว แม่ทัพผู้มีประสบการณ์และชาญฉลาดนามว่าติตุส ฟลาวิอุส เวสปาเซียนุส หรือที่เรารู้จักกันในนามเวสปาเซียน ได้ถูกประกาศให้เป็นจักรพรรดิโดยกองทัพของเขา เวสปาเซียนผู้มาจากตระกูลที่เรียบง่าย แต่มีชื่อเสียงด้านความสามารถทางการทหารและการบริหาร ได้รับการสนับสนุนจากมณฑลตะวันออกและอียิปต์ซึ่งควบคุมแหล่งอาหารสำคัญของโรม กองทัพของเวสปาเซียนเดินทัพมุ่งหน้าสู่กรุงโรมอย่างรวดเร็ว และในการปะทะกันอย่างดุเดือด วิเตลิอุสก็ถูกสังหาร และในที่สุด ในปีคศ เจ็ดสิบ เวสปาเซียนก็เข้าควบคุมจักรวรรดิได้อย่างสมบูรณ์ เขาคือผู้ที่ต้องฟื้นฟู Pax Romana ให้กลับคืนมาอีกครั้ง หลังจากที่มันถูกทำลายลงด้วยอำนาจของทหารเพียงหนึ่งปี แต่คำถามสำคัญก็คือ เวสปาเซียนจะสามารถสร้างความชอบธรรมให้แก่การปกครองของเขาได้อย่างไร ในเมื่อระบบการสืบราชบัลลังก์ตามสายเลือดของ Augustus ได้ล้มเหลวไปแล้ว และโรมกำลังจมอยู่กับหนี้สินมหาศาลที่เกิดจากสงครามกลางเมือง และการสร้างเมืองใหม่หลังเหตุเพลิงไหม้เนโร และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น เขาจะสามารถรับประกันความต่อเนื่องของสันติภาพนี้ในระยะยาวได้อย่างไร เพื่อไม่ให้กองทัพที่เพิ่งยกเขาขึ้นมาเป็นใหญ่ หันกลับมาต่อต้านทายาทของเขาในอนาคตอีก การฟื้นฟูสันติภาพโรมันครั้งที่สองภายใต้ราชวงศ์ฟลาเวียนกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และมันจะนำพาจักรวรรดิเข้าสู่ยุคที่รุ่งโรจน์ที่สุด ยุคแห่งจักรพรรดิที่ดีทั้งห้า สงครามกลางเมืองในคศ หกสิบเก้า ได้เผยให้เห็นรอยร้าวที่ลึกที่สุดในโครงสร้างอำนาจของจักรวรรดิโรมัน นั่นคือการที่อำนาจสูงสุดได้ย้ายไปอยู่ในมือของกองทัพที่ประจำการในมณฑลต่างๆ และราชบัลลังก์มิได้ถูกกำหนดด้วยการสืบสายเลือด หากแต่ด้วยดาบและความภักดีของกองทัพ เมื่อเวสปาเซียนเข้าสู่กรุงโรมในฐานะผู้ชนะ เขาไม่ได้มาจากตระกูลขุนนางเก่าแก่ แต่มาจากชนชั้นอัศวินในท้องถิ่น และมีชื่อเสียงในฐานะนายพลผู้มากความสามารถจากสงครามยิว เขาคือตัวแทนของความสามารถเชิงปฏิบัติที่แท้จริง ไม่ใช่สายเลือดอันศักดิ์สิทธิ์ที่บัดนี้กลายเป็นความล้มเหลวไปแล้ว ภารกิจแรกของเขาคือการตอบคำถามสำคัญ สาม ข้อที่ค้างคาอยู่ เวสปาเซียนเข้าใจดีว่าเขาไม่สามารถอ้างสิทธิ์ในการปกครองโดยอิงจากความเป็นทายาทของ Augustus ได้อีกต่อไป สิ่งที่เขาต้องการคือการสร้างความชอบธรรมรูปแบบใหม่ หนึ่ง การสร้างรากฐานทางกฎหมาย Lex de Imperio Vespasiani ในปีคศ เจ็ดสิบ เวสปาเซียนได้ออกกฎหมายสำคัญที่เรียกว่า Lex de Imperio Vespasiani กฎหมายว่าด้วยอำนาจของเวสปาเซียน กฎหมายนี้ไม่ใช่การประกาศสิทธิ์ แต่เป็นการรวบรวมอำนาจทั้งหมดที่จักรพรรดิจำเป็นต้องมีไว้ในที่เดียว และที่สำคัญที่สุดคือ มันได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการจากวุฒิสภา Senate และประชาชนแห่งโรม นี่คือการประกาศว่าอำนาจของจักรพรรดินั้นตั้งอยู่บนรากฐานของกฎหมาย และพันธกรณีต่อรัฐ ไม่ใช่แค่ความบังเอิญของสายเลือดอีกต่อไป การกระทำนี้ช่วยบรรเทาความไม่พอใจของวุฒิสภาที่ถูกลดทอนอำนาจลงอย่างมากในช่วงยุคจูลิโอคลอเดียน และทำให้ตำแหน่งของจักรพรรดิมีความชัดเจนทางรัฐธรรมนูญมากขึ้น สอง การแก้ไขวิกฤตการคลังและการสร้างแรงงาน หนี้สินของจักรวรรดิอยู่ในระดับที่น่าตกใจ เวสปาเซียนตอบโต้ด้วยนโยบายการเงินที่เคร่งครัดและเข้มงวดถึงขั้นตระหนี่ เขาจัดการเรียกคืนที่ดินสาธารณะที่ถูกยึดครองโดยเอกชนในช่วงสับสนวุ่นวาย และที่โด่งดังที่สุดคือการตั้งอัตราภาษีใหม่หลายชนิด แม้แต่การเก็บภาษีจากห้องน้ำสาธารณะ ที่มาของคำพูดเงินไม่มีกลิ่น หรือ Pecunia non olet รายได้เหล่านี้ถูกนำไปใช้ในโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ เพื่อสร้างงานและสร้างขวัญกำลังใจ โครงการที่สำคัญที่สุดคือการสร้างอัฒจันทร์ฟลาเวียน หรือที่รู้จักกันในภายหลังว่าโคลอเซียม การสร้างโคลอเซียมบนพื้นที่ที่เคยเป็นสระน้ำส่วนตัวในพระราชวังทองคำของเนโรนั้น เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง มันคือการประกาศว่าเวสปาเซียนกำลังคืนพื้นที่สาธารณะและทรัพย์สินของจักรวรรดิกลับคืนสู่ประชาชน ไม่ใช่อำนาจส่วนตัวที่ไร้สติ สาม. การรับประกันความต่อเนื่อง เวสปาเซียนตอบคำถามเรื่องความต่อเนื่องในระยะยาวด้วยการสถาปนาราชวงศ์ฟลาเวียน เขาไม่ได้ปกปิดความตั้งใจที่จะให้บุตรชายของตนคือทิทัสและโดมิเชียนสืบทอดอำนาจต่อทันที เขาแต่งตั้งทิทัสให้เป็นผู้มีอำนาจร่วมอย่างเป็นทางการในช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่ การตัดสินใจนี้เป็นการข้ามขั้นตอนที่สุ่มเสี่ยงในการรอให้วุฒิสภายอมรับหลังการตาย และเป็นการเตือนทหารว่าทายาทของเขามีอำนาจสูงสุดแล้ว เมื่อเวสปาเซียนสิ้นพระชนม์อย่างสงบในปีคศ เจ็ดสิบเก้า เขาคือจักรพรรดิคนแรกที่เสียชีวิตด้วยสาเหตุธรรมชาติในรอบหลายทศวรรษ นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของ Pax Romana ที่ถูกฟื้นฟู ขึ้นครองราชย์ต่อ ทิทัสเป็นที่รักของประชาชนอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีบุคลิกอ่อนโยนและมีมนุษยธรรม ในช่วงรัชสมัยอันสั้นของเขา เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่สองครั้ง คือ การปะทุของภูเขาไฟวิสุเวียสที่ฝังเมืองปอมเปอีและเฮอร์คิวลาเนียม และเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ในกรุงโรม ทิทัสใช้ทรัพยากรส่วนตัวเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่ ทำให้เขาได้รับฉายาว่าความสุขและที่รักแห่งมวลมนุษย์ อย่างไรก็ตาม ทิทัสปกครองได้เพียงสองปีก็สิ้นพระชนม์ด้วยอาการป่วย อำนาจจึงตกอยู่กับน้องชายของเขา โดมิเชียนเป็นผู้ปกครองที่มีประสิทธิภาพสูง และมีความสามารถในการบริหารจัดการการคลังของรัฐได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เขาขาดเสน่ห์และเริ่มแสดงออกถึงความเป็นเผด็จการมากขึ้นเรื่อยๆ เขาต้องการให้ตนเองถูกเรียกว่า Dominus et Deus นายและพระเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ชนชั้นสูงของโรมรับไม่ได้ ในช่วงท้ายรัชสมัย โดมิเชียนเริ่มหวาดระแวง และสั่งประหารชีวิตคู่แข่งทางการเมืองจำนวนมาก ความหวาดกลัวนี้ทำให้วุฒิสภาและคนใกล้ชิด รวมตัวกันก่อการลอบสังหารเขาในปีคริสตศักราช เก้าสิบหก การล่มสลายของราชวงศ์ฟลาเวียนเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะโดมิเชียนได้ทำผิดพลาดแบบเดียวกับที่จักรพรรดิจูลิโอคลอเดียนเคยทำ นั่นคือการใช้ความหวาดกลัวและอำนาจส่วนตัวเหนือความร่วมมือของวุฒิสภา การลอบสังหารโดมิเชียนเกือบจะนำโรมกลับไปสู่ยุคแห่งความโกลาหลของสงครามกลางเมืองอีกครั้ง หลังจากการลอบสังหารโดมิเชียน วุฒิสภาแห่งโรมตัดสินใจครั้งสำคัญที่ได้เปลี่ยนชะตากรรมของจักรวรรดิไปอีกหนึ่งศตวรรษ แทนที่จะปล่อยให้กองทัพเลือกจักรพรรดิคนต่อไปเหมือนในคศ หกสิบเก้า พวกเขาได้เลือกหนึ่งในสมาชิกที่อาวุโสและเป็นที่ยอมรับ คือมาคุส คอกซิอุส เนวา ขึ้นเป็นจักรพรรดิ เนวาเป็นเพียงผู้ปกครองชั่วคราว แต่เขาก็ตระหนักดีถึงข้อบกพร่องพื้นฐานของระบบการสืบราชบัลลังก์ ไม่ว่าจะเป็นการสืบสายเลือด ซึ่งนำไปสู่ผู้ปกครองที่วิปลาสอย่างคาลิกูลาหรือเนโร หรือการเลือกโดยกองทัพ ซึ่งนำไปสู่สงครามกลางเมือง การถือกำเนิดของหลักการบุตรบุญธรรม เนวาได้สร้างกลไกที่เรียกว่าการเลือกผู้มีความสามารถสูงสุด adoption ซึ่งภายหลังนักประวัติศาสตร์ชื่อเอ็ดเวิร์ด กิบบอนได้เรียกว่าเป็นยุคที่สุขสันติและรุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เนวาไม่มีบุตรชาย เขาจึงตัดสินใจเลือกนายพลที่เก่งกาจที่สุดในยุคนั้น คือมาร์คุส อุนพิอุส ทราจานุส เป็นบุตรบุญธรรมและผู้สืบทอดอำนาจ การกระทำนี้เป็นมากกว่าแค่การรับบุตรบุญธรรม มันเป็นการประกาศว่าจักรพรรดิที่ดีที่สุดควรถูกเลือกตามคุณสมบัติและความสามารถในการปกครอง ไม่ใช่ตามความสัมพันธ์ทางสายเลือด ยุคทองของ Pax Romana จากปีคริสตศักราช เก้าสิบหก ถึงคริสตศักราช หนึ่งร้อยแปดสิบ จักรวรรดิถูกปกครองภายใต้หลักการนี้โดยจักรพรรดิห้าพระองค์ที่มักถูกเรียกว่าจักรพรรดิผู้ทรงคุณธรรมทั้งห้า หนึ่ง ทราจาน จักรพรรดิคนแรกที่เกิดในมณฑล เขาเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่และนักปกครองที่ใส่ใจประชาชน ภายใต้การนำของทราจาน จักรวรรดิโรมันบรรลุถึงขอบเขตที่กว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะจากการพิชิตดาเซียและส่วนหนึ่งของเมโสโปเตเมีย แม้จะเป็นยุคแห่งการสงคราม แต่ภายในพรมแดนที่มั่นคงแล้ว สันติภาพยังคงอยู่ เขายังคงขึ้นชื่อเรื่องการก่อสร้างสาธารณะที่ยิ่งใหญ่ เช่น ฟอรัมของทราจาน และสวัสดิการสังคม เช่น อลิเมนตา เงินช่วยเหลือเด็กยากจน สอง Hadrian หนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปด ทราจานเลือก Hadrian เป็นผู้สืบทอด Hadrian ตระหนักว่าการขยายอาณาเขตจนเกินไปเป็นความเสี่ยง เขาจึงเปลี่ยนนโยบายจากการพิชิตเป็นการรวมอำนาจและป้องกัน เขาเป็นที่รู้จักจากการเดินทางไปทั่วจักรวรรดิเพื่อตรวจตราและเสริมความแข็งแกร่งของพรมแดนอย่างเป็นระบบ เช่น การสร้างกำแพง Hadrian ในบริเตน Hadrian ทำให้ Pax Romana เป็นที่ประจักษ์ในความหมายของการดำรงอยู่ด้วยความยืดหยุ่น ไม่ใช่แค่การขยายอำนาจ สาม Antoninus Pius หนึ่งร้อยสามสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ซี อี รัชสมัยของเขาเป็นช่วงเวลาที่สงบเงียบที่สุดของ Pax Romana เขาแทบไม่เคยเดินทางออกจากกรุงโรม และบริหารราชการแผ่นดินด้วยความระมัดระวังและอดทน เป็นยุคที่เศรษฐกิจรุ่งเรือง และวุฒิสภาให้ความเคารพอย่างสูง สี่ มาร์คุส ออเรลิอุส หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ซี อี จักรพรรดิองค์สุดท้ายในกลุ่มผู้ทรงคุณธรรม เขาเป็นนักปรัชญาผู้เคร่งครัดในลัทธิสโตอิก และเป็นผู้ปกครองที่ต้องเผชิญกับความท้าทายที่ใหญ่หลวงที่สุดต่อเสถียรภาพของโรมันในช่วงเวลาหนึ่งศตวรรษครึ่ง ภายใต้รัชสมัยของเขา ภัยคุกคามภายนอกและภายในได้เริ่มกัดกร่อนสันติภาพอย่างรุนแรง สงครามบนพรมแดน ชนเผ่าเยอรมันได้รุกรานข้ามแม่น้ำดานูบอย่างต่อเนื่อง ทำให้จักรพรรดิต้องใช้เวลาเกือบตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ในการบัญชาการรบภาคสนาม กาฬโรคแอนโทไนน์ เชื่อกันว่าเป็นโรคไข้ทรพิษที่ถูกนำเข้าโดยทหารที่กลับมาจากแนวรบตะวันออก กาฬโรคระบาดไปทั่วจักรวรรดิและอาจฆ่าชีวิตประชากรไปราว ห้าถึงสิบ ล้านคน ทำให้ระบบเศรษฐกิจและการเกณฑ์ทหารอ่อนแอลงอย่างมาก มาคุสสามารถรักษาจักรวรรดิไว้ได้ด้วยความพยายามอันยิ่งใหญ่ แต่ขณะที่เขากำลังต่อสู้กับสงครามภายนอก เขาได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในการตัดสินใจเกี่ยวกับความต่อเนื่องของอำนาจ ในที่สุด มาคุส ออเรลิอุส ก็ยอมจำนนต่อแรงกดดันของประเพณี และเลือกทางที่ง่ายที่สุด คือการทิ้งหลักการบุตรบุญธรรม และมอบอำนาจให้แก่บุตรชายตามสายเลือดของตนเอง คอมโมดุส ขึ้นครองราชย์ต่อจากบิดาในวัย สิบแปด ปี คอมโมดุสมีบุคลิกที่ขาดความรับผิดชอบอย่างสิ้นเชิง หลงใหลในการเป็นนักรบในสนามประลองมากกว่าการเป็นนักปกครอง และปกครองด้วยความทรมานและเผด็จการเช่นเดียวกับเนโรหรือโดมิเชียน เมื่อมาร์คุส ออเรลิอุสสิ้นพระชนม์ในปีคศ หนึ่งร้อยแปดสิบ จักรวรรดิยังคงมีสันติภาพอยู่ แต่ความรุ่งเรืองทางปัญญา การเงิน และการเมืองที่สั่งสมมาตลอดสองศตวรรษได้สิ้นสุดลงแล้ว การปกครองที่ไร้ความสามารถของคอมโมดุสได้ทำลายความไว้วางใจที่วุฒิสภามีต่อราชบัลลังก์ และเมื่อคอมโมดุสถูกลอบสังหารในปีคศ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โรมก็เข้าสู่ยุคใหม่แห่งสงครามกลางเมืองและการชิงอำนาจอีกครั้ง Pax Romana ซึ่งเริ่มต้นอย่างเป็นทางการโดย Augustus และได้รับการฟื้นฟูโดยเวสปาเซียนนั้น ไม่ได้ล่มสลายเพราะการรุกรานจากภายนอกในทันที แต่ล่มสลายจากภายใน เนื่องจากการละทิ้งหลักการที่เลือกผู้มีความสามารถสูงสุด และหันกลับไปสู่ระบบสายเลือดที่ผิดพลาดในที่สุด ยุคแห่งสันติภาพอันยิ่งใหญ่ สองร้อย ปีก็ได้สิ้นสุดลง โรมยังคงดำรงอยู่ต่อไป แต่สันติภาพและความมั่งคั่งอันไร้ข้อกังขาที่เคยแผ่ปกคลุมอาณาจักรก็หายไป และยุคสมัยแห่งความวุ่นวายทางทหารที่นำไปสู่ความตกต่ำของจักรวรรดิในศตวรรษที่ สาม ก็เริ่มต้นขึ้น มันคือบทเรียนที่ว่าสันติภาพและความมั่นคงนั้นไม่ใช่สิทธิที่ได้รับมาโดยกำเนิด แต่เป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นใหม่ และปกป้องไว้ด้วยความสามารถและความเสียสละของผู้ปกครองแต่ละรุ่น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของยุคแห่ง Pax Romana ถ้าชื่นชอบการเดินทางทางประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยข้อเท็จจริงอันน่าสนใจนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Brain Nuggets Time ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ